นิยายวายแนวแฟนตาซี ชื่อเรื่องว่า เร่รักร้ายเจ้าแห่งตำนานทั้งสี่ บทที่ 76 เพลิงพิฆาต พาร์ท 1 นักเขียนโดย ปริยวิศว์ ฝากคุณผู้ฟังทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน คลิปนิยายเสียงจากช่องนิยายวายฟังฟินๆกันด้วยนะครับ วันรวมญาติที่ว่า คือวันที่ตระกูลเหลียน อนุญาตให้คนอื่นที่นอกเหนือจากคนในครอบครัว เข้ามาเคารพหลุมศพของอินทรีได้ กะเรียนมองลงไปข้างล่าง พบว่าแขกกำลังทยอยเข้ามากันแล้ว นอกจากเมธาวิน ก็ยังมีภัทรพล อดีตคนรักของมังกรด้วยสินะ วันนี้ พวกเขาจะได้เจอกันแล้ว จะว่าไปแล้ว ทั้งคู่ก็เป็นอดีตที่เคยหวานล้ำของอินทรีหิมะ และมังกรเพลิงอีกด้วยฉันมาแล้วนะ อินทรีในขณะที่พูด ความรู้สึกจุกเจ็บตรงบริเวณอกด้านซ้ายของเมธาวิน ยังคงเกิดขึ้นเสมอ ดอกลิลลี่สีขาวถูกวางลงบนพื้นปูน ต่อหน้าป้ายชื่อ ที่สลักคำว่าอินทรีเหลียน ชาตะ 13 กุมภาพันธ์ 2016 อายุ 20 ปี เขาจดจ้องมองอักษรแกะสลักเหล่านั้นอยู่นาน กว่าจะตัดสินใจลุกขึ้นยืนได้ จากนั้นก็ไม่พูดอะไรอีกเลยจนกระทั่ง พัดเดินเข้าไปวางช่อดอกไม้ เป็นช่อดอกกุหลาบสีขาวช่อใหญ่ แล้วก็ลูบวนไปวนมา ก่อนจะบอกว่า ฉันก็มาแล้วเหมือนกัน 7 ปีแล้วสินะ ทำไมฉัน ถึงยังรู้สึกว่า มันยังเป็นแค่เมื่อวานอยู่เลย หักห้ามใจบ้างเถอะวิน นั่นสิ วิน ทั้งกระเรียนและพัด ต่างก็ช่วยกัน ปลอบโยนเขา เป็นประจำอย่างนี้ทุกครั้ง วันนี้ของทุกปี คือวันที่ทุกคน ต้องช่วยกันปลอบวิน และเฟรินแบบนี้เสมอ เพียงแต่ปีนี้ มีเด็กที่ชื่อลีนมายืนอยู่ด้วย วงเล็บ ทุกปีเขายังเด็กมากจึงไม่อนุญาต ให้มาในวันรวมญาติ เหนื่อยหน่อยนะพวกนายนะ ที่ต้องช่วยกันปลอบใจฉันทุกปีอย่างนี้ แหม สบายมาก แต่ก็อยากให้เข้มแข็งขึ้น ให้ได้เร็วๆนะ เฮ้ย นั่นสิ ทำไมฉันถึงทำไม่ได้สักทีนะ ฉันยังคิดว่ามัน เป็นเมื่อวานนี้อยู่เสมอเลย ให้ตายสิ เพราะนายยังจมอยู่กับอดีต ที่ไม่มีวันกลับคืนมาได้ยังไงล่ะ รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่นาย ปล่อยให้มันเป็นเรื่องที่ยาวนานเกินไปแล้ว ทุกคนหันควับ ไปมองตามเสียง ที่ดังแทรกขึ้นมา ท่ามกลางบรรยากาศ ที่กำลังเศร้าสลด หนุ่มน้อยที่ยืนอยู่ข้างเฟริน จดมองมาทางเมธาวิน ด้วยใบหน้าเรียบนิ่ง สองสายตา ประสานกันลึกซึ้งเนิ่นนาน กว่าจะละสายตาออกจากกันไปได้ แววตาที่เสมอเหมือนคุ้นเคย แต่กลับเย็นชายิ่งกว่า คล้ายจะใช่ แต่กลับเหมือนเป็นใคร อีกคนที่ แค่คลับคล้ายคลับคลากันเพียงเท่านั้น อิน เลิกยึดติดกับเรื่องเดิมๆและคนเดิมๆเถอะนะครับ พี่วิน นี่คือคนแรกเลยละมั้ง ที่รีนเรียกว่าพี่ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น เขาก็เอ่ยด้วยใบหน้า ที่นิ่งเฉยจนหัวใจเจ็บ เพราะไม่อยากให้ยึดติดสินะ อ๋อ นี่คือรีน ลูกชายของเฮอ กับฉันเอง ได้เจอกัน จริงๆสักทีนะ อ๋อ นี่คงเป็นน้องรีนเองสินะ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ น้องรีน เมธาวินเอื้อมมือ ไปกุมมือของรีนขึ้นมา จุมพิตแผ่วเบา ต่อหน้าทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ วงเล็บ และคนที่ไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ด้วย เจ้าตัวถึงกับสะดุ้งเล็กน้อย ด้วยความที่เป็นครั้งแรกในชีวิต สำหรับการ ถูกเนื้อต้องตัวจากใครสักคน ที่ไม่ใช่คนในครอบครัว นอกจากแม่ของตัวเอง และหญิงรับใช้แล้ว ก็ยังไม่เคยมีใคร เคยได้กระทำการ อันเป็นการล่วงเกินเช่นนี้มาก่อน ถ้าจะถามว่า นี่เป็นการ ถูกใคร ล่วงเกินไหม คำตอบคือ ก็ดูหน้าของลีนในตอนนี้เอาเสียสิ ทั้งจะหัวเราะ ทั้งจะร้องไห้อยู่ในที คงไม่ต้องถามแล้วว่าอีกฝ่าย มีความรู้สึกยังไง มาแล้วเหรอ เมธาวิน ในขณะนั้น ลีนจึงได้โอกาส สลัดฝ่ามือเล็ก ออกจากมือหนา ของเมธาวิน อย่างรวดเร็วด้วยความไวแสง อ๋อ สวัสดีครับคุณอา ผมมาแล้วครับ งั้นก็ เข้ามาข้างในก่อนสิ พัดด้วยนะ ขอบคุณครับคุณอา ทั้งคู่ประสานเสียงกันเอ่ยคำขอบคุณต่อเหลียนเฮ่อซุน ก่อนจะเดินตามหลังเจ้าของคฤหาสน์หลังเล็ก เสมือนเรือนรับรองเข้าไปด้านในอย่างเงียบเชียบ ในขณะที่ เมธาวิน ก็เอาแต่จ้องมอง ตามเจ้าของร่างบางเล็กอยู่อย่างนั้น ไม่วางตา ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ผูกพันกันทางสายเลือด หรือพูดง่ายๆก็คือ พวกเขาอาจจะ ไม่ได้เป็น พ่อลูกกัน แต่ทว่า เหลียนเฮ่อซุน กับเด็กๆของเขา นั้นรู้ไส้เห็นพุงกันจนหมดเปลือก เหตุเพราะอยู่ด้วยกันมานานหลายร้อยปี เฮ่อซุนของพวกเขาเป็นคนยังไง มีหรือจะไม่รู้ อย่าว่าแต่พวกเขาเลย ใครๆก็รู้ คนแถวนี้ก็รู้ โดจินเคยลั่นวาจาเอาไว้ว่า ไอ้หมอนี่ มันเป็นไอ้คนบ้า ที่ปากไม่ตรงกับใจเอาซะเลย และนั่น มันเป็นคำพูดที่จริงที่สุด ที่เหลียนเฮ่อซุน โผล่พรวดพราดเข้าไป ในตอนที่เมธาวินจับมือของรินอยู่ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญพนันกับฉันไหม100ให้1,000เลยอะ โดจินพูดในขณะที่เฝ้าสังเกตการอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากโต๊ะรับแขก มือขวาของเขา กวาดอาหารเข้าปากแต่ในขณะเดียวกัน ก็เฝ้ามอง เหลียนเฮ่อซุน กับแขกของอีกฝ่ายไม่วางตา ทำไมนายถึงคิดอย่างนั้นล่ะโดจิน นี่คือเสียงของฟาน ที่ผลัดกันกวาดอาหารเข้าปากของตัวเองเช่นกัน ก็ดูเหลียนเฮ่อสิห่วงลูกชายจนออกนอกหน้า คิดว่าดูไม่ออกหรือไง นายอย่ามาทำเป็นรู้ดีหน่อยเลย ฉันไม่เห็นว่าเฮ้อเขาจะทำอะไรเลย แล้วฉันถามนายหน่อย ว่าทำไม เขาจะต้องห่วงด้วย มีแต่คนกันเองทั้งนั้น นายมันไม่รู้อะไรเลยต่างหากเล่า สมองเล็กๆของนายคงคิดไม่ทันนะสิฟาน ฉันมองว่า มีคนสนใจ ในตัวเด็กกรีนของเรา พูดไปเรื่อย ฉันพูดจริง ไม่งั้นคนเป็นพ่อจะแสดงออกว่าห่วงลูกชายชัดเจนขนาดนั้นหรือไง ไอ้บ้านั่น มันเป็นไอ้คนบ้าที่ปากไม่ตรงกับใจเอาซะเลย นายลืมไปแล้วหรือไงอ่ะ ฟานเริ่มขยับตัวเข้าไปใกล้คุณหมอที่เป็นทั้งเพื่อนสนิท ทั้งพี่ชาย และเป็นทุกอย่างในทั้งชีวิต ก่อนที่ทั้งคู่ จะเริ่มกระซิบกระซาบกันเบาลงเรื่อยๆ เพราะต่างก็รู้ดีว่า บุคคลที่สามในสถานที่แห่งนี้ ไม่ชอบให้พูดถึงเรื่องที่ รีนคืออินทรี ที่กลับชาติมาเกิดใหม่ หรืออะไรเทือกนั้น นี่ นายก็รู้ว่า เมธาวินกับอินทรี เคยชอบพอกันมาก่อน เนื่องจากเมธาวินเอง ก็ยังคงฝังใจ กับความรักที่มีต่ออินทรี พอมาเจอกับลีนเข้า ก็เกิด ระลึกถึงความหลังขึ้นมานะสิ เอ๋ ทำไมพอเจอหลานลีน แล้วเขาต้องระลึกถึงความหลังด้วยเล่า ฉัน ไม่เข้าใจอ่ะ โถฟาน นายนี่มันสมองเริ่มน้อยลงไปทุกวันทุกวันเลยจริงๆ ก็รีนคืออินทรีนะสิ คราวนี้เข้าใจหรือยัง ฮะ อ๋อ ฉันเริ่มนึกขึ้นได้แล้วล่ะ ฉันลืมนึกถึงข้อนี้ไปซะสนิทเลย จริงด้วยสิ เออ นั่นแหละ คราวนี้เข้าใจแล้วนะ ดูสิฟาน นายดูสิ พ่อตากับว่าที่ลูกเขยคนใหม่ ซึ่งเป็นลูกเขยคนเก่านั่นแหละ ตาขวางใส่กันอีกแล้ว ดูสิดูสิ ปากเฮ่อมันก็บอกว่า ไม่ยอมรับว่าลีนคืออินทรีแต่ที่ไหนได้ ก็แอบหวงลีน เหมือนกับตอนที่หวงลูกรักอย่างอินทรีอีกแล้วอะ <laughs> นั่นนะสิ จริงไหมล่ะ สงสัย จะได้คน มาเป็นว่าที่ลูกเขย อีกคนซะแล้วล่ะ <laughs> ใครเป็นลูกเขยของใครไม่ทราบ ว้า มังกร ฉันไปแล้วนะ ฉันก็ด้วยนึกขึ้นได้ว่ามีธุระ เดี๋ยว หยุดอยู่ตรงนั้น ไม่อย่างนั้น ฉันจะตามราวีให้ถึงที่สุด เอาให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลย ไม่เชื่อ ก็คอยดู สี่ขาสองคู่ของเพื่อนสนิทสองคน ที่มีศักดิ์เป็นถึงท่านอาของมังกรเพลิง ถึงกับหยุดชะงักลงกระทันหัน ทั้งคู่หยุดชะงัก ด้วยร่างกายที่สั่นเทิ้ม สองขา มันก้าวไม่ออก ไม่กล้า แม้แต่จะหายใจแรง มังกรแบกดาบเล่มยักษ์ค่อยๆก้าวเดินเข้าไปหาพวกเขาทั้งสองร่างอย่างเชื่องช้าและใจเย็น ก่อนจะปักปลายดาบลงตรงกลางระหว่างพวกเขาทั้งคู่ เล่นเอาทั้งสองร่างแก่ วงเล็บ แค่หมายถึงอยู่มานานมากกว่า ไม่ได้หมายถึงแก่จริงๆสักหน่อย แทบจะสะดุ้งโหยงเข้าไปกอดกันอย่างลืมตัว มังกร มังกรอย่าทำอะไรพวกอาสองคนเลยนะ คิดว่าเห็นแก่หน้าแม่ของหลานเถอะนะ นั่นสินั่นสิมังกร พวกอาไม่ได้พูดอะไรออกไป ให้คนอื่นได้ล่วงรู้เลยเพียงแค่พูดกันอยู่สองคน ไม่ได้พูดกับใครเลยจริงๆอาสาบาน ฉันบอกท่านอาทั้งสองแล้วไง ว่าจะเอ่ยถึงเรื่องใครจะแต่งกับใคร แต่อย่าเอาเรื่องของอินทรี ไปเกี่ยวข้องด้วย ไม่มีใครหน้าไหน เกิดมาเป็นอินทรีทั้งนั้น และไม่มีใครแทนที่อินทรีได้ ส่วนใครจะได้กับใคร ใครจะเกี่ยวดองชอบพอกัน ก็ไปพูดที่อื่น ที่นี่คือหลุมฝังศพของอินทรี อย่ามาพูดจารบกวนความสงบสุขของเขา ไป ใครจะไปคิดว่า มังกรเพลิงจะโกรธมากขนาดนี้ เพิ่งจะรู้ว่า ชื่อของดาบ เพลิงพิฆาต จะมาจากชื่อของเขา ในเวลาที่โกรธอย่างเช่นวันนี้ แสงสีส้มสดวาวโรดออกมาจากดาบเล่มยักษ์ เสมือนกับรังสีอำมหิตที่กำลัง แผ่ไอสังหารออกมาจากร่างทองของเขา ในตอนนี้เช่นกัน เสียงตวาดลั่นของมังกรเพลิงดังสนั่นจนทำให้ใครต่อใคร ที่อยู่ห่างออกไป ได้ยินทุกถ้อยคำจนท่วนทั่ว ทั้งแขก ทั้งเจ้าของคฤหาสน์ต่างขนลุกซู่ ขวัญหนีหายกระเจิดกระเจิงกันไปหมด โดยเฉพาะลีน ที่เคยได้ยินเพียงแค่เสียงแผ่วเบารื่นหูจากผู้เป็นแม่ ถึงขนาด แอบถามตัวเองในใจว่า แน่ใจแล้วนะ ว่าอยากให้เขาคนนี้ เป็นครู ผู้ฝึกพลังเวทให้กับตัวเองนะ ว่าแล้วก็เผลอ เอื้อมมือไปเกาะแขนของเมธาวินอย่างลืมตัว ด้วยความที่ เริ่มกลัวจนร่างกายเริ่มสั่นระริก วงเล็บ เรียกได้ว่าใครอยู่ใกล้มือ ก็คว้าเอาไว้หมดแหละ ไม่ได้คิดอะไรจริงๆ ส่วนในใจของสิงห์เงินตอนนี้ เริ่มหล่นตุบลงไปอยู่ที่ตะตุ่ม เขาได้แต่อุทานออกมาจากในลำคอ พร้อมกับรอยยิ้มแห้งๆว่า อ๋อ หนักกว่าเดิมเข้าไปอีก เฮ้ย <laughs> จบบทที่ 76 ของนิยายวาย แนวแฟนตาซีที่มีชื่อเรื่องว่า เร่รักร้ายเจ้าแห่งตำนานทั้ง 4 ลงไปแล้วนะครับ หวังว่าคุณผู้ฟังคงจะชื่นชอบนิยายวายเรื่องนี้นะครับ ติดตามลุ้นตอนต่อไปด้วยนะครับว่า เรื่องราวจะเป็นยังไง ตอนนี้ อย่างที่สิงเงินบอก หนักกว่าเดิมเข้าไปอีก หมายถึงมังกรเพลิงเจ้าของดาบเพลิงพิฆาตของเรานั่นเอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปนิยายเสียงจากช่องนิยายวายฟังฟินฟินช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ